ก็ผมวิษณุมริวันนะครับจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผู้ใช้แรงงานในมาตรา 33 นะครับผมไปเขียนคิดนะครับ พวกผมเป็นพวกค่าแรงขั้นต่ำเนาะนะครับคิดตั้งแต่ปี 41 ถึงปี 68 เนี่ย ของผมสูตรเก่าผมได้ 3,400 นะครับแต่สูตรใหม่ผมได้ 3,000 <laughs> นะครับ ผมก็อยากถามว่า ผมจะเกษียณน่ะอีก10 ปีเนี่ยเงินผมหายไปเนี่ย อยากทราบว่าประกันสังคมจะมีอะไรมาทดแทนผม400 กว่าบาทเนี่ยสำหรับพวกที่รับค่าแรงขั้นต่ำเนาะพวกรากหญ้าใต้ดินนะครับ <laughs> นะครับก็อยากให้สำนักการประกันสังคมช่วยตอบผมหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการกระจ่างแล้วก็มาตรา 39 ที่เขาได้รับเต็มๆเนี่ยผมก็สนับสนุนนะว่าในมาตรา 39 อ่ะ ที่เขาได้รับเนี่ย ผมเห็นด้วยแต่ ในมาตรา 33 ที่เงินเขาหายไปเนี่ยประกันสังคมจะแก้ไขยังไงครับ ขอบคุณครับ
ผมช่วยตอบให้ครับ เราลองคิดมาก็ประมาณนี้แต่ว่าอาจต้องแยกเป็น2ประเด็นเนาะก็คือที่บอกว่า 3,400 เหลือ 3,000 น่ะคือคิดณวันนี้แปลว่าอันเนี้ยถูกสำหรับคนที่ตอนนี้อายุ 55หรือแต่ว่าถ้าเขาจะเกษียณปีหน้าน่ะมันจะไม่ใช่ละอาจจะส่งเพิ่ม เงินเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำแนวโน้มที่มันปรับมันก็จะเปลี่ยนนะครับคือเหตุผลที่ทำไมสูตรเก่า 3,400 สูตรใหม่ 3,000 ถ้าหยุดส่งตอนนี้แล้วเกษียณพรุ่งนี้เลยนะ สูตรใหม่เนี่ย คิดเฉลี่ย สูตรเก่าคิดแค่5ปีสุดท้าย แปลว่า สูตรใหม่จะน้อยกว่าสูตรเก่าก็ต่อเมื่อค่าเงินมันโตช้า นะครับ ค่าเงินมันโตช้าในช่วงแรกแล้วมาโตเร็วในช่วงหลัง แต่ว่าสูตรเก่าเนี่ย มันจะน้อยกว่าสูตรใหม่ถ้าค่าเงินมันโตเยอะแต่ก่อนแล้วมาโตน้อยในช่วงหลังอันนี้เป็นทางคณิตศาสตร์เนาะซึ่งเหตุผลพอมาดูประวัติศาสตร์ค่าแรงขั้นต่ำไทยเนี่ยจะเห็นว่าแต่ก่อนไม่ค่อยขยับ นะแต่ก่อนแบบ100 200แล้วพอมาประมาณปี56มันกระโดดเป็น300แล้วช่วง มาเป็น400คือมันมาเป็นจังหวะตอนนี้พอดีมันมาเป็นจังหวะที่ค่าแรงขั้นต่ำกระโดดพอดีกลายเป็นว่าพอมาคิด5ปีสุดท้ายรวมช่วงที่ ขึ้นด้วยโดยเฉพาะตอนเป็น400บาทนะเพิ่งมาปรับปี2ปีหลังก็เลยกลายเป็นว่าสูตรเก่าได้เยอะแต่ว่าถามว่าอันนี้มันเป็นจริงทุกปีไหมถ้าย้อนไปคิดเนี่ยไม่ใช่นะฮะก็ต้องไปดูคือถ้าคิดเมื่อ5ปีที่แล้วจะไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นค่าแรงฟิก300บาทมานานมันก็เลยขึ้นอยู่กับ timing ของแต่ละเวลาว่าเราจะไปเปรียบเทียบตอนไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าในอนาคต อีก10ปีข้างหน้าพี่จะได้สูตรเก่า เยอะกว่าสูตรใหม่นะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตในนโยบายค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้นยังไงซึ่งโดยทางปกติที่ดีมันก็ควรขึ้นเท่ากับค่าแรงเฉลี่ยของทั้งประเทศซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่ก็จะไม่ต่างกันโดยตามแนวโน้มมันก็ห่างกันไม่ค่อยมากเพียงแต่นโยบายไทยช่วงหลังอาจจะ เพิ่งมาเริ่มปรับหลังจากไม่ปรับมานานซึ่งแต่ถ้ามีแนวโน้มทยอยปรับไปเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าไม่ว่าจะสูตรเก่าหรือสูตรใหม่นะครับมันจะไม่ค่อยต่างกันคือตอนนี้ก็ต่างกัน ไม่ค่อยเยอะ400แต่อนาคตยิ่งจะต่างน้อยกว่านี้นะแต่ถามว่าช่วยเหลือยังไงแน่นอนคนที่ได้รับผลกระทบเกษียณตอนนี้พอดีเนี่ย ชดเชยให้ก็คือถ้าเกษียณไปแล้วเนี่ยชดเชยให้ 100% ถ้าจะเกษียณภายใน5ปีก็จะมีการชดเชยให้ตามที่กล่าวไปนะครับแต่ว่าถ้าหลัง5ปีไปแล้วนะ ก็คงต้องว่าไปตามสูตรใหม่แล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ได้น้อยลงหรอกก็ต้องไปดูว่าแนวโน้มค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้นยังไง
ครับก็เป็น คำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะคำนวณณตอนนี้ได้เท่านี้ว่ามันน้อยกว่าเดิมก็จริงแต่ในอนาคตข้างหน้าอีก5ปีหรือ10ปีในอนาคตเนี่ยอาจเราจะต้องมีการปรับเพดานค่าจ้างแล้วใช้สูตรใหม่อาจจะได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับสูตรนี้เชิญมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับจากท่านไหนเชิญได้เลยนะครับ ถึงจะไม่มีคำถามก็มีข้อเสนอแนะหรือแสดงความคิดเห็นกับสำนักงานได้นะครับสำนักงานจะได้นำไปปรับปรุง เพิ่มเติมครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะธนพรวิจันทร์นะคะคืออยากให้ตอบให้ชัดนะเนาะเพราะว่าเวลาเราพูดสูตรแคร์เหมือนหลายคนในห้องนี้บอกว่าคือมันต้องแคร์ทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา39หรือว่ามาตรา33ใช่ไหมคะวันนี้เมื่อกี้ที่พี่น้องที่มาจากคนค่าจ้างรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมาตลอดชีวิตนะคะที่มาจากสมุทรสาครเนี่ยคือมันสามารถการันตีได้ไหมคะว่าเงิน400ที่เขาหายไปเนี่ยค่ะมันจะสามารถมาชดเชยเขาได้เมื่อกี้บอกว่า มันเป็นการคาดการณ์ถ้าค่าเงินหรือว่าค่าจ้างมันมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมีการปรับขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถการันตีได้ว่ามันจะขึ้นถ้าสมมุติค่าจ้างขั้นต่ำมันไม่ขึ้นแล้ว400เนี่ยเขาจะไม่ได้รับเลยใช่ไหมสิ่งหนึ่งอยากจะเสนอกับสำนักงานประกันสังคมอะค่ะว่าถ้าจะเป็นมาตราไหนก็ตามแต่หรือโดยเฉพาะมาตรา33เนี่ยถ้าเมื่อในอนาคตหลัง5ปีไปแล้วเขาได้รับสิทธิ์แล้วเงินมันน้อยลงอะค่ะเราเสนอว่าควรจะเอาเงินมาให้เขาเนี่ยเท่ากับค่าจ้างที่เขาเคยได้รับเนาะเมื่อคำนวณออกมาแล้วอะค่ะ มันจะต้องไม่ต่ำกว่าสูตรเก่าอะค่ะเพราะเราบอกว่าสูตรแคร์ก็คือว่าแคร์ทุกคนแล้วมันก็การปรับสูตรมันก็ต้อง ดูแลคนที่เขาถูกตัดสิทธิ์ตรงนั้นไปด้วยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมคงพูดแทนอนุเลยละกันว่า อนุทุกท่านรวมถึงทุกท่านที่นั่งอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ว่าอนุเนี่ยแคร์ทุกคนจริงๆก็เลยไม่สามารถให้ข้อสรุปที่บอกว่าต้องชดเชยทุกคนไปตลอดกาลได้เพราะว่า หนึ่งนะครับใช้หลักการ2ข้อ1สูตรแคร์เนี่ยมันสะท้อนเงินเดือนตลอดชีวิตคือมันคิดถูกแล้วมันแฟร์มันสมดุลที่สุดแล้ว คือสูตรเก่าอ่ะเราคิดว่ามันลดลงเพราะเราไปเทียบของเดิมแต่ว่าของเดิมอ่ะ มันแปลว่ามันให้เยอะเกินคือของเดิมมันคิดไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่บางคนก็ได้น้อยเกิน ที่มาเป็นม.39ไม่เดี๋ยวขอให้ผมอธิบายจบก่อนนะบางคนก็อาจจะได้น้อยไปบางคนจะได้เยอะไปนะครับเพราะว่าสูตรเก่ามันไม่ดีจริงๆทุกวันนี้เขาเลิกใช้ไปแล้วแน่นอนถ้ามันกระทบตัวผมเองผมก็ต้องรู้สึกไม่แฟร์ว่าอ้าวแต่สูตรใหม่มันลดผมอ่ะผมไม่สนใจหรอกค่าเฉลี่ยมันเท่าเดิมผมไม่สนใจว่าสูตรใหม่มันคิด เป็นธรรมทางคณิตศาสตร์มากขึ้นมันไม่เป็นธรรมกับผมมันมาลดบำนาญผม อย่าลดได้ไหมอ่ะก็มาถึงเรื่องที่สองแล้วอนุเนี่ยจะคุยกันว่างั้นไม่ลดใครเลยได้ไหม คือก็มันไม่แฟร์กับคนบางคนน่ะต่อให้สูตรใหม่มันแฟร์ กับภาพรวมมันคิดดีแล้วแต่มันไม่แฟร์กับคนที่คิดเปรียบเทียบสูตรเดิมมันได้เยอะกว่าอย่าลดได้ไหม คำตอบก็คือว่าถ้าไม่ลดนะฮะ ถ้าก็แปลว่าเราใช้2สูตรไปเรื่อยๆแทนที่เราเปลี่ยนสูตรระบบกลายเป็นระบบ2สูตรแล้วก็จ่ายสูตรที่มากกว่ามันไม่ใช่การแก้ระบบสู่สูตรที่เป็นธรรมมากขึ้นแต่มันคือการเพิ่มสิทธิประโยชน์ก็คือ มี2สูตรสูตรไหนเยอะใช้สูตรนั้นคำถามก็คือใครจ่ายนะฮะคือคนที่ได้ก็คือคนรับบำนาญแต่ว่าเวลาสิทธิประโยชน์มันเพิ่มต้องมีคนจ่าย คือเราพูดว่ากองทุนจ่ายก็จริงแต่กองทุนนะเงินไม่ได้มานะคนที่จ่ายเงินสมทบก็คือคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคนที่จ่ายเงินสมทบก็คือลูกจ้างนายจ้างแล้วก็รัฐบาลกรณีชราภาพเนี่ยส่วนใหญ่มาจากลูกจ้างนายจ้างนะ 6% จาก 7% ของกองทุนชราภาพเนี่ยมาจากลูกจ้างนายจ้างนะครับฝ่ายละ3รัฐบาลส่งแค่1เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการเพิ่มสิทธิ์ถ้าเราทำกันแบบเราแคร์ทุกคนคือทุกคนที่จะรับบำนาญเร็วๆนี้มันกลายเป็นเรื่องของการชดเชยตลอดไปเป็นเรื่องของการเพิ่มสิทธิ์ก็ต้องตามมาด้วยว่าใครจ่ายซึ่งถ้าพวกคุณในห้องนี้บอกว่ายอมจ่ายเพิ่มทำได้ก็คือก็เป็นข้อตกลงกันว่ากติกาเนี่ยอยากปรับเป็นสิทธิ์ที่ดีขึ้นมี2สูตรเลือกสูตรที่เยอะกว่าตามมาด้วยต้นทุนที่เยอะขึ้นแล้วก็มาคุยกันว่าต้นทุนที่เยอะขึ้นมีกี่บาทแล้วต้องเพิ่มอัตราเงินสมทบเป็นเท่าไหร่หรือไปแก้อย่างอื่นเช่นขยายอายุเกษียณนะครับหรืออย่างอื่นอีกก็ได้อันนี้อนุคุยกันหมดแล้วก็ตกลงว่าเราไม่อยากทำอย่างนั้นเราตกลงกันว่าเราอยากทำการชดเชยแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านเพื่อไม่ให้ต้นทุนมันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ไปกระทบคนรุ่นหลังซึ่งเดี๋ยวกองทุนจะไม่มีเงินมาจ่ายบำนาญคนรุ่นต่อไปผมก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ว่าเราก็เสนอได้เนาะว่าถ้าเราคิดว่าอยากใช้2สูตรแล้วเลือกสูตรที่เยอะกว่าแล้วยอมจ่ายเพิ่มน่ะจริงๆก็เป็นข้อเสนอกลับไปที่บอร์ดประกันสังคมได้ครับผมครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ คือเราคิดว่าถ้ามันจะใช้สูตรแคร์กลับมาก็สูตรแคร์แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านใช่ไหมคะ เราคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นการช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วคนที่รับผลกระทบเนี่ยมันมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ มันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ถูกไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสนอว่าทางสำนักงานประกันสังคมอาจจะต้องไปทำข้อมูลตรงนี้มา ถ้าเราในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย กับเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยโดยเฉพาะมาตรา 33 เนี่ย ถ้ามันใช้งบประมาณ มันมีโอกาสที่จะใช้งบประมาณที่จะมาเยียวยาเขาได้ แล้วต่อไปมันก็จะไม่มีเราเห็นด้วยค่ะว่ามันต้องใช้สูตรแคร์แต่ว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมอาจจะต้องไปดูสถิติเนี่ยอย่างเช่นกรณีของพี่น้องสมุทรสาครเนี่ย ที่เขามีเคสมานำเสนอว่าเขารับค่าจ้างขั้นต่ำมาตลอดชีวิตแล้วเขาเป็นแบบนี้ อาจจะต้องไปดูอะค่ะอย่าสำนักงานประกันสังคมอาจจะยังไม่ต้องรีบตอบก็ได้ค่ะ อาจจะต้องกลับไปดูข้อมูลเนาะว่ามันใช้งบเท่าไหร่ ถ้ามันจะเพิ่มเยียวยาเขามีจำนวนกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะได้มาสื่อสารกับพวกเราได้รับทราบตรงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคือไหนๆผมอยู่นี่แล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นเลยจริงๆเมื่อเช้าอาจารย์สัทธลัมก็เอาเลขมาพูดแล้วนะครับก็จริงๆเราลองไอ้อนุเนี่ยลองคุยกันว่าชดเชย5ปีเป็นไงชดเชย10ปีเป็นยังไงนะครับอย่างชดเชย5ปีเมื่อเช้าก็ ใช้เงินกองทุนมูลค่าเงินกองทุนวันนี้เนี่ยที่ต้องชดเชยคนทั้งหมดในช่วงเปลี่ยนผ่าน5ปีประมาณ 170,000 ล้านนะครับเลขนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับกองทุนชราภาพปัจจุบันมีเงินอยู่ประมาณ 2.6 ล้านล้าน 170,000 ล้านเนี่ยก็ 6-7% ของเงินกองทุนที่จ่ายชดเชยแต่ว่าถ้าขยายช่วงชดเชยจาก5ปีไปเป็น10ปี ผมลองให้นึกว่าคนรับบำนาญตอนนี้มี 800,000 แต่ว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย ขึ้นเป็นเกิน2ล้านเพราะว่าผู้สูงอายุเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนรับบำนาญเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ยอดชดเชยในตอนนั้นน่ะมันจะไม่ใช่ 170,000ละฮะมันเราคิดเป็นประมาณ 400,000 กว่าล้านผมจำเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าคือมันขึ้นเร็วมากแบบทวีคูณเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุก็เลยตัดสินใจกันว่ามันต้องหยุดการชดเชยตัดกันที่5ปีพอเพราะเรื่องทุกเรื่องที่คุยกันเนี่ยผมขอบคุณมากแล้วก็จริงๆเป็นประเด็นที่เหมือนกันเลยตอนที่คุยกันอนุเฉพาะกิจเนี่ยหลายเดือนมากเพราะเราห่วงใยแคร์ทุกคนจริงๆว่ามันมีปัญหาอย่างนี้แน่นอนมันมีคนได้ลดลงมันมีคน ไม่เป็นธรรมมีคนที่หลุดช่วงชดเชยแล้วมันจะตัดยังไงถ้าชดเชยตลอด แล้วกองทุนไม่รอดคนรุ่นต่อไปไม่มีบำนาญใช้มันจะจบตรงไหนนะครับ มันทุกคนพูดกันหมดเป็นการตัดสินใจที่ยากมากมันต้องมีคน คือต้องเป็นการใจที่ยอมเจ็บยังไงก็มีคนด่าเราแน่มีคนตรงจุดที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำต้องด่าเราแน่แต่ว่ามันก็ต้องเลือกสักอันหนึ่งที่คิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็เลยออกมาเป็น ข้อสรุปแบบนี้แต่ว่าผม ก็รู้สึกแย่แทนเนาะว่าเราเป็นรุ่นคนที่หลุดช่วงชดเชยไปแล้วเราแบบได้บำนาญลดลงจริงๆแต่ว่า ก็แสดงความเห็นมาได้ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่มี solution ที่มันดีที่สุดที่ทำให้ทุกคนเป็นบวกได้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือเรื่องระบบบำนาญเงินทุกบาทที่จ่ายไปอะฮะจากเพื่อจ่ายบำนาญมันก็ต้องมีคนจ่ายเข้ามาคำถามก็คือความสมดุลและความเป็นธรรมระหว่างคนจ่ายกับคนรับเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ ที่เราจะตกลงกติกากันในสังคม